สวัสดีครับ กล้องบ้านหนองแวงนะครับ ฟังเสียงนะครับ เอาจนส้มสุดเบิดแห้ง คุณอยู่ทุ่งนาคุณเสียง มัน อย่างมาบงมาบัดอย่างนะครับบอกกับพ่อบอกแม่แล้วก็บ่ฮู้ ยามเป็นเลี้ยงมากค่อยเอามันบ่ นะครับ ควรอ้างเอาบ่เอา วี ทู เค นะครับ ยังมีปัญญารับทิศแจกอยู่ เงินสองหมื่นขาคนใด ตั้งคืนใส่คืนใส่สัญญาณจีหัวไทยบ้านเล่นละครเสียงทรงนั่นมานี่ มันห่วงอ้าปากห่วงเว้ามันบ่เว้าไป บ่เว้ามั่วเนาะ ยามเกิดเป็นหายเป็นเรื่องเป็นราวของโรงพยาบาลบางทีค่อย รับรู้มันบ่ไหว เสียฮอดพยาบาล อยู่หยังโทษมันเอาโทษประหารแล้ว ครับมีเกณฑ์อยู่บ้านหนองแวงนี่อยู่บัวเงิน ผู้ใดพอ นี่เด้ ไอ้เมียหนองเด้ มันพอคือกันบ่ ว่า โทษประหารมันเอาหัวคนเป็นกำไรเนาะ คนมีหน้าคนมีคนธรรมดานี่ อันพาไปแจ้งความก็บ่ไปเนาะครับ นะบอกแม่ไป พาไปแจ้งความบ่ไป มีต้องเอาไว้สิล่ะ โพสต์ประจานไปเลยนะครับ โพสต์ประจานไปเลย นะครับมันสองหมื่นเป็นปัญหาแฮง มันเส้นใหญ่บ่ อันทั้งหน้านี่ อันหน้าอันหลังอะมันสิอยู่ได้ได้บ่ก็ขอให้เป็นเรื่องไป มันดีมันจีไปนะครับก็โพสต์ไปเลยนะครับ พาไปแจ้งความมันบ่กล้าไปนะครับย้านบ่รู้ว่า ย้านหยังพอเกิดปัญหามาแล้ว เดี๋ยวสิเป็นจั่งใดก็เบิ่งถ้าเบิ่งเด้อบ้านหนองแวงมันบ่เจริญดอก มันรู้โตมันดีหัวมันงอกแล้ว เลี้ยงหีเลี้ยงแตดเด้ ว่าน่ะเห็นบ่ทางเฮียนยายแดงบ่ครับอันนี้โพสต์ให้ฟังเด้อก็เว้าอยู่หั่นน่ะมึงรู้จักอยู่นะครับ ก็รู้จักอยู่หั่น นะครับ ก็โพสต์ไปฟังเอานะครับอาชญากรรมอยู่นี่เฮียนที่แจ็คบ่มีคนมาขอโทษเพิ่นอยู่ นะครับ นะครับมันตอบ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 อยู่หั่น จักแม่งอีตอบอีหยังโคตรพอมัน นะครับ ก็เบิ่งเอาเด้อ เนาะยายเนาะอย่าว่าเด้อ เป็นเรื่องเป็นราวมามันแจ้งเป็นผลความโรงพักนั่นน่ะ นั่นความพ้นเปี่ยม ฝากไว้เนี่ยบ้านหนองแวงนี่มันชิบหายแล้ว